สวัสดีทุกคนวันนี้จะมารีวิวกระเป๋าตัวนี้ที่ผมเพิ่งได้มาใหม่เลยนะ อันนี้คุณผู้ชมอาจจะบอกว่าเฮ้ยมึงซื้อมาหลายใบเหลือเกิน คืออย่างที่บอกว่าผมจะตามหากระเป๋าทรงนี้นะฮะเขาจะเรียกทรงอะไรนะทรง tote ทรงโตเตอะไรก็แล้วแต่ผมผมเรียกโตเตแล้วกันนะครับมันเป็นความชอบความชอบก็คือว่าเวลาผมออกไปข้างนอกนะครับผมไปเจอเหตุการณ์ moment อะไรก็แล้วแต่ที่แบบเราอยากเก็บวิดีโอเราอยากทำ vlog อะไรเงี้ยเราก็สามารถควักอุปกรณ์กล้องออกมาถ่ายได้ง่ายๆเลยนะครับจะหยิบทิชชู่จะหยิบโทรศัพท์มือถือหยิบหูฟังบลูทูธอะไรก็แล้วแต่คือมันง่ายกระเป๋าทรงนี้นะฮะผมก็เลยพยายามตามหากระเป๋าที่มันเข้ากับตัวเองมากที่สุดนะครับจนวันนี้ก็มาเจอแล้วถามว่าตัวนี้ตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมก็ยังนะครับก็อาจจะต้องตามหาไปเรื่อยๆนะแต่ตัวนี้ผมว่าใกล้เคียงที่สุดแล้วแหละนะฮะตัวนี้จะเป็นยี่ห้อของ Alpaka นะครับหลายคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ย Alpaka เนี่ยมันแพงหรือเปล่าถ้าเทียบนะผมก็ถือว่าราคาอยู่ระดับกลางค่อนไปทางสูงนิดหนึ่งนะครับคือจะเรียกว่าก็ก็แพงนั่นแหละแต่ว่าที่ผมต้องซื้อเพราะว่าผมต้องเอามาใช้งานจริงๆเออเดี๋ยวผมบอกก่อนกระเป๋าใบนี้ประมาณถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์นะประมาณเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เกือบเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ของผมที่ตรงตามความต้องการของผมนะฮะเดี๋ยวมาดูกันเลยจะเป็น texture แบบนี้นะอันนี้มันจะมีสี มันจะมีสามสีนะฮะคุณผู้ชมจะมีสีจะไม่ได้แล้วแต่อันนี้เป็นสีเทานะฮะแล้วไอ้เส้นนี้มันเป็นสีสีส้มนะน้ำหนักกระเป๋าเปล่าถือว่าโอเคนะพอใส่ไปแล้วแบบคุณสามารถที่จะสะพายได้แบบฟินๆสบายๆแต่โดยส่วนมากผมจะไม่ค่อยสะพายแบบนี้เท่าไหร่นะฮะผมจะก็จะถือบ้างเออถือมันก็แบบมันสามารถเปลี่ยนแบบนี้ง่ายๆนะฮะแต่บางทีถ้าเกิดสะพายมันก็อาจจะเปลี่ยนยากนิดหนึ่งนะครับคุณผู้ชมผมเป็นคนหนึ่งที่สะพายกระเป๋าแบบนี้นะผมไม่รู้เป็นอะไรนะไอเนี่ยมันชอบร่วงตลอดเลยอะผมอาจจะไม่เหมาะกับสายกระเป๋าแบบนี้ก็ไม่รู้นะแต่คนอื่นอาจจะสะพายอยู่แต่ผมสะพายไม่ค่อยอยู่เท่าไหร่นะฮะสะพายร่วงทุกทีเลยทีนี้มาดูด้านในกันเลยดีกว่าด้านในที่ผมพกทุกวันนะฮะคุณผู้ชมขอเอาออกก่อนนะครับสิ่งที่ผมพกทุกวันนะแน่นอนเวลาจะไปทำคอนเทนต์ด้านนอกนะครับก็ต้องมีขาตั้งกล้องนะครับแล้วก็ตัวกล้อง Sony ซี วี วัน ตัวนี้ไฟในการทำวิดีโอกระดาษทิชชู่เปียกต้องมีแน่นอนทิชชู่แห้งไว้ซับหน้านะครับแล้วก็ตัวโอนถ่ายข้อมูลแบบ real time card reader เออแล้วก็จะเป็นกล่องเก็บแว่นก็ต้องเอาไปด้วยนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวกล้องเป็นรอยเอ้ยเพราะว่าเดี๋ยวแว่นเป็นรอยสายชาร์จเตรียมเอาไว้เฉยๆสายชาร์จเหมือนกันสายข้อมูลนะฮะที่ปัดเลนส์กล้องนะครับอันนี้เป็นกระเป๋า accessory ไอ้พวก thumb drive ถ่านแบตเตอรี่สำรองของตัวกล้องนะครับส่วนมากจะเป็น thumb drive มากกว่านะฮะแล้วก็เป็นสายชาร์จสั้นอยู่ในนั้นแล้วก็นี่หูฟังบลูทูธเอาไว้ฟังกับมือถือ Android อันนี้เอาไว้ฟังกับ iPad นะครับเวลาตัดต่อวิดีโอนะวันนี้อากาศร้อนนิดนึงน่าจะหมดแล้วมั้งมีฝุ่นได้ไงวะอุ้ยมา ทีนี้เดี๋ยวผมจะให้คุณผู้ชมดูด้านในนะฮะ ด้านในสิ่งที่ผมชอบของ Alpaka ตัวนี้นะ Alpaka เนี่ยเขาจะทำกระเป๋าของกล้องด้วยนะครับ เอาเอกลักษณ์ของกระเป๋ากล้องอะมาใส่ในนี้ด้วย อันนี้คือสิ่งที่ผมชอบนะ เดี๋ยวให้ดูด้านในนะเขาจะมีช่องแบบนี้ อันนี้คือสิ่งที่ผมชอบมาก เพราะว่าสองตัวนี้คุณผู้ชมอาจจะใส่เลนส์ไปก็ได้นะ เห็นไหมไอช่องพวกนี้ผมใส่กล้อง Sony ซี วัน คือมันเล็กนะฮะ ใส่มือถือใส่ iPad อาจจะใส่ได้แค่ตรงกลางนะครับ แต่ว่ามันจะแยกทุกอย่างเป็นสัดส่วนหมดเลย อันนี้คือดีมาก คือสิ่งที่ผมชอบมากนะฮะคุณผู้ชม เขาจะให้มา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ให้มาหกช่องนะครับ ถามว่าเพียงพอไหมมันก็เพียงพอแหละ เพราะว่าไซส์กระเป๋ามันเท่านี้ เออผมผมเลยชอบเลยตัดสินใจซื้อกระเป๋าใบนี้นะฮะ ใบนี้จะอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย บาท อย่างที่บอกว่าผมเป็นคนไม่เคยซื้อราคาเต็มเหมือนกันก็จะลดแล้วเหลือประมาณ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับของ Alpaka ตัวนี้นะ เนื้อผ้ามันจะเป็นแบบเขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นเหมือนผ้ากันน้ำนะครับคุณผู้ชมเป็นกันน้ำแบบนี้เลยนะ เออ แล้วนี่ด้านนอกมีช่องแบบนี้อีก นี่อันนี้อีกนะฮะแบบนี้เลย แล้วก็ด้านนี้ผมก็จะเป็นที่ใส่แมสแบบนี้นะฮะ คือช่องให้มาเยอะไม่เหมือนรุ่นอื่นนะ บางทีรุ่นอื่นเนี่ยจะให้มาแบบช่องสองช่องอ่ะคุณผู้ชมมันบางทีเราใช้ไปสักพักหนึ่งเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากได้ช่องที่มันเยอะกว่านี้นะฮะ Alpaka ตอบโจทย์ ถ้าเกิดคุณผู้ชมต้องการหากระเป๋าที่มีช่องเยอะนะ แล้วเนื้อผ้าไอตัววัสดุที่มาเอามาใช้ทำกระเป๋าเนี่ยเกรดดีคุณมา Alpaka เลยที่ผมดูหลายๆยี่ห้อนะ น้ำหนักของกระเป๋าเปล่าไม่หนักคือดีอ่ะแต่ตัวนี้บอกก่อนนะเขาไม่มีซิปนะครับคุณผู้ชมคุณผู้ชมอาจจะเห็นว่าเฮ้ยมันไม่มีอะไรปิดเลยเหรอมีนะฮะมันเป็นแม่เหล็กอยู่สองจุด มันจะมีอยู่จุดนี้กับจุดนี้นะฮะแต่ว่าถ้าสิ่งที่ผมอยากจะให้ปรับปรุงนะใน Mark ทู นะครับก็คือตัวแม่เหล็กขอดูดแน่นกว่านี้อีกนิดหนึ่งได้ไหมบางทีมันอาจจะดูดไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่แต่ก็ยังดีกว่าไม่มีก็ถือว่าใช้ได้แต่บางทีผมใส่ของเยอะนะฮะอยากจะได้แม่เหล็กที่แบบปึ๊ดไม่เป็นไรเราเสียเสียแรงดึงได้แต่ว่าขอให้มันแน่นกว่านี้หน่อยเผื่อระวังไว้บนโต๊ะหรือระวังไว้ไว้บนเก้าอี้แล้วมันล้มนะฮะของอาจจะกระจายออกมาก็เลยอยากจะได้แม่เหล็กที่มันแน่นกว่านี้หน่อยนะฮะฝากถึงผู้บริหารภาคพื้นยุโรปของ Alpaka ตัวนี้ด้วยนะครับผมเป็นคนหนึ่งที่ไม่ชอบตัดป้ายแท็ก <laughs> คืออยากอยากโชว์อยากโชว์เป็นโรคจิตนะฮะนอกนั้นเนี่ยคุณผู้ชมดูดิก็ไม่น่ามีอะไรที่แบบคือน่าติอ่ะผมชอบหมดทุกอย่างสำหรับ Alpaka ตัวนี้นะแต่ถ้าถามว่าราคาแรงไหมถือว่าเอาเรื่องอยู่เหมือนกันสำหรับ Alpaka ตัวนี้แต่ก็คุ้มค่าใช้ได้นานหลายปีนอกจากจะมีตัวใหม่หรือยี่ห้อใหม่ออกมาที่แบบมันโดนใจผมจริงผมจะซื้อมันแต่ว่าตอนนี้ที่ผมดูในท้องตลาดนะยังไม่เจอยี่ห้อไหนที่ทำทรงนี้ออกมาได้แบบถูกใจเท่ากับ Alpaka แต่ถ้าเป็นไปได้ผมอยากจะเปลี่ยนสีส้มเป็นสีส้มเป็นสีอื่นคือมันมันโดดเด่นมากเลยอะโอเคใช้ได้นะฮะอย่างที่บอกว่าสะพายแบบนี้วันง่ายๆสบายๆแค่นี้เองนะครับก็ทำให้ผมสามารถเก็บภาพบรรยากาศหรือว่าเก็บภาพวิดีโอเวลาที่ผมทำคอนเทนต์นะมันทำได้ง่ายที่สุดแล้วแหละนะฮะสำหรับวันนี้ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วใครมีคำถามอะไรสอบถามมาได้เลยนะฮะถ้าผมรู้ผมจะตอบให้คุณผู้ชมครับสวัสดีครับ